Google วันนี้อ้อมีวิธีการใช้ Google Sheet มาฝากนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการติดตั้งกันไว้แล้วนะคะ และเราก็ได้เปิดไฟล์ไว้แล้วหนึ่งไฟล์นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบติดตั้งไปแล้วยังไม่เคยเปิดไฟล์นะคะ ก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ และก็เลือก Spreadsheet ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือก Spreadsheet ใหม่แล้วเราก็ทำการติดตั้งชื่อตรงนี้นะคะ เลือกชื่อไฟล์ของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะให้ชื่อไฟล์ชื่อว่าอะไรนะคะ อย่างครั้งที่แล้วเราตั้งกันไว้แล้วนะคะ นั่นคือชื่อไฟล์ test สิบสอง สิบสอง สองศูนย์สองสอง ตรงนี้นะคะ กดเปิดเข้ามาเราเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ดูด้านล่างเลยนะคะ ขีดสามขีด ดูด้านล่างมุมซ้ายสุดเลยนะคะ ขีดที่เป็นสี่ขีดนะคะ ตรงนี้ก็คือชีตหนึ่งที่เรามีอยู่นะคะ และตรงนี้ค่ะ ชีตหนึ่งก็คือไฟล์นี้นะคะ หรือว่า Excel ไฟล์นี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ณหน้าจอตรงนี้นะคะ เราสามารถกดบวกตรงนี้ค่ะ มุมขวาด้านล่างนะคะ กดบวกเข้าไปค่ะ ก็จะมีชีตสองก็คือหน้าที่สอง หน้าที่สาม แบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ถ้าเป็นชีตที่หนึ่งนะคะ เรากด drop down ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ เราก็สามารถจะลบชีตนี้ หรือว่าทำสำเนา หรือว่าเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาเส้นตารางออกแบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลือก อยู่ที่เราเลือกได้เลยนะคะ เมื่อเราเลือกมาแล้วค่ะ เราก็ซูมนะคะ ใช้นิ้วสองนิ้วซูมเข้าไป เพราะว่าตารางมันเล็กอยู่นะคะ เราก็ซูมเข้าไปเลยนะคะ เมื่อซูมเข้ามาแล้วค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตารางเนี่ย บางทีตารางมันก็จะใหญ่เกินไป ถ้าเราต้องการปรับช่องนะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะ ให้มันขึ้นแท็บตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปตรงตัว A นะคะ มันก็จะขึ้นแท็บแบบนี้ เราก็ใช้นิ้วนะคะ กดไปตรงลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ซูม ย่อขยายเส้นตารางตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะให้เล็กขนาดไหนตรงไหน หรือว่าจะให้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำการพิมพ์นะคะ คือใช้นิ้วกดไปตรงบล็อกไหนก็ได้นะคะ ที่เราต้องการพิมพ์ให้มันขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าพิมพ์ไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าพอเรากดตรงนี้ไว้แล้วมีตัวหนังสือไว้เนี่ย มีกรอบสีน้ำเงินอยู่ ก็จะเห็นตัวด้านล่างนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเป็นตัวหนาหรือตัวบาง แล้วก็ตรงนี้นะคะเลือกสีอักษรค่ะ สีฟอนต์ตรงนี้นะคะ ก็เลือกได้เลย และถัดไปค่ะ นี่คือตรงนี้เป็นการปรับตำแหน่งนะคะ ว่าเราจะให้ข้อความอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงริมนะคะ และถัดมาค่ะ ตรงนี้เป็นสีของพื้นนะคะ สีของพื้นตารางของเราค่ะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ก็กดตรงนี้ ถ้าไม่มี หรือว่าเราต้องการแบบ เอ้ย ติดตั้งไว้แล้ว เราก็กดรีเซ็ตได้นะคะ สามารถปรับแก้ตรงนี้ได้เลยค่ะ และอันนี้ก็เป็นการกด ลงไปด้านล่างหรือว่าขยับเคอร์เซอร์ไปมุมอื่นที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ อ่า โอเค ถัดไปนะคะ เราไปดูแท็บเครื่องมือด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเรากดเครื่องหมายถูกตรงมุมซ้ายนะคะ เราก็กดไป ตรงนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะ ที่เราทำปัจจุบันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการกดแก้ไขหรือกด undo นะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ แบ็กกลับไปนะคะ เป็นแบบนี้ และเราก็สามารถกด ถัดไปนะคะ เรามาดูตรงตัว A ตรงนี้นะคะ A ขีดเส้นใต้ตรงนี้ให้กดเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้เขาก็จะมีแถบเครื่องมือเหมือนด้านล่าง แต่ว่าขยายใหญ่ให้เราเห็นแล้วก็ใช้งานได้มากขึ้นนะคะ นั่นคือมีข้อความตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะคะ หรือว่าขีดค่าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนี้จัดตำแหน่งนะคะของข้อความตรงกลางซ้ายนะคะ หรือว่าขวาก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ปรับตำแหน่งของฟอนต์นะคะ ว่าจะให้อยู่ชิดขอบบนอยู่ตรงกลาง หรือว่าอยู่ชิดขอบล่างนะคะ ลองเลือกตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวหนังสือมันก็จะเด้งขึ้นไปอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็เลือกขนาดของฟอนต์นะคะ ว่าจะขนาดเท่าไหร่ตามที่เราต้องการสีแล้วก็แบบฟอนต์นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลย ถัดไปก็เป็นตรงเซลล์นะคะ เซลล์ก็คือจะเป็นเหมือนตารางใน Excel เลยนะคะ ว่าจะเป็นเติมสีของเซลล์เส้นขอบนะคะ หรือว่าจะ merge เซลล์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิด merge เซลล์เราก็จะเลือกไปแบบนี้ แล้ว merge กี่เซลล์เราก็เลือกไปเลยนะคะทำแท็บไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดตัว A แล้วก็เลือกผสานเซลล์แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาปรับข้อความของตัวหนังสือให้ไปแบบนี้ นี่ก็จะได้หัวตารางแบบนี้แล้วนะคะ ก็ลองนำไปทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาดูกันอีกทีว่าเราจะต้องเพิ่มรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ